ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชม ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็มานำเสนออีกนะครับก็คือเป็นการเทรดของผมนะครับสไตล์ผมนะครับ ก็จะเป็นการเทรดคู่ทองเหมือนเดิมนะครับทองคำนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่านะครับผม ได้ทำการเข้าออเดอร์ buy นะครับ ก็คือบอกก่อนนะครับว่าระบบผมนี้ เป็นการเทรดได้ทั้งสองหน้านะครับก็คือ หน้า sell และก็ buy นะครับสามารถเล่นได้ทั้งสองหน้านะครับเพราะ ว่าผมได้ทำการวิเคราะห์นะครับแล้วก็ คาดการไว้ว่าทองคำ นี้ สามารถ เข้าได้ไหมเข้าออเดอร์ได้ไหมนะครับหรือ ดูจากสถานการณ์แล้วออเดอร์ที่เราเข้าไปจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะ มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ สำหรับบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับมือใหม่หรือมือเก่าที่เทรดมานานก็ ดูคลิปนี้นะครับถ้าไม่ชอบก็ให้เลื่อนผ่านได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบเทรดของผมเองนะครับโดยที่ ผมนั้นได้ทำการคิดค้นศึกษามาจากตัวเองนะครับก็คือ การเล่นได้ทั้งสองหน้าไม่ว่าจะเป็นหน้า buy หรือหน้า sell นะครับ ก็ที่ผมเข้าไปนะครับก็ จะสังเกตได้ว่าทองคำนะครับยังคงลงต่อเนื่องนะครับ โดยที่ตัวผมนั้น ก็รู้นะครับว่าลงต่อแต่ทีเนี้ยผม ได้ทำการเก็บกำไรขาลงเรียบร้อยแล้วก็จะมาเปิดเก็บกำไรสั้นๆ หน้า buy นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าการเข้าออเดอร์ของผมนั้นจะมีเส้น TP กับSL นะครับก็คือ กันกำไรไว้นะครับกันขาดทุนแล้วก็ take profit นะครับก็จะเห็นได้ว่า เข้าปุ๊บก็มีการ ตั้งเส้นเรียบร้อยนะครับเพื่อ จะ ไม่ยอมขาดทุนนะครับ หรือยอมเสียกำไรนะครับก็เข้าไปดีเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ราคาทองคำนะครับอยู่ที่1896นะครับ ผมก็จะตั้งเส้นไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็วิธีการเทรดของผมก็ ง่ายๆนะครับ จะดูเหมือนง่ายแต่ว่า มันไม่ง่ายครับก็คือ <laughs> มันจะยากอยู่นะครับ เพราะว่าการเล่นทั้งสองหน้านั้นมันมีความเสี่ยงสูงมากนะครับ ถ้าเล่นดีๆก็อาจจะได้นะครับแต่ถ้า เล่นแบบนี้ก็ อาจจะไม่รอดนะครับถ้าไม่ทำการวิเคราะห์มาอย่างดีแล้วนะครับ อันนี้ก็ปิดออเดอร์ไปที่เรียบร้อยนะครับ ถ้ามีข่าวนะครับ ตอนนี้ก็มาเทรดข่าวนะครับ จะเป็นข่าว 19:30 นะครับ เหมือนเดิมครับ เพราะผมก็เล่นแต่ข่าว ส่วนมากก็จะกดเล่นข่าวเป็นประจำนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆที่คอมเมนต์มาถามนะครับว่า ระบบนี้คืออะไรนะครับ ระบบของผมก็ง่ายๆครับ เล่นได้ทั้ง2หน้านะครับ ก็คือหน้า buy กับหน้า sell 2หน้าเท่านั้นนะครับ มานะครับ 19:30 ครับ ข่าวออกมาเรียบร้อยครับ ไปแล้วครับ ดิ่งพสุธาเหมือนเดิมครับ ทองคำครับ น้อยมากนะครับที่จะวิเคราะห์ แล้วนะครับ โดน SL นะครับ เพราะว่า คือผมต้องชัวร์นะครับ ก่อนเข้านะครับ ก็คือมีความ มั่นใจในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือประมาณถ้าเป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะ 80% ขึ้นไปนะครับ ที่จะ มีการ ไปถูกทางนะครับ ก็คือเข้าออเดอร์แล้วถูกทางนะครับ ก็เทรดข่าวตอนวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ ก็คือวันนี้เป็นวันที่ผมอัดอยู่นี้เป็นวันศุกร์นะครับ ตอนนี้ Bitcoin ก็ร่วงหนักนะครับ อยู่ที่ 28,000 นะครับ โดยที่ยังไม่หยุดร่วงเลยนะครับ Bitcoin เกิดอะไรขึ้นกับ Bitcoin นะครับ ใครที่เทรดอยู่ก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับสำหรับตัว Bitcoin เล่น ด้วยความ ใจเย็นนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ ถ้าใจร้อนขึ้นมานะครับ โอกาสที่จะพลาดสูงมากครับ เราก็ควรเล่น ด้วยความใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆวิเคราะห์นะครับ ไม่ต้องไปรีบนะครับ ไม่ต้องไปรีบเข้า กลัวไม่ทันรถ กลัวกราฟไปก่อนนะครับ กลัว สูญเสียโอกาสนะครับ อย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า มันไม่ใช่นะครับในการเทรดนะครับ ก็สรุปนะครับ โดน SL ทั้ง Buy และก็ Sell นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับเมื่อคืนนะครับ ตัว Bitcoin ยังคงร่วงหนักอยู่เหมือนเดิมนะครับ Bitcoin นี่ดูเหมือนจะมีข่าวเข้าซื้อเข้าเก็บนะครับสำหรับ เทรดเดอร์รายใหญ่นะครับ หรือวาฬตัวใหญ่นะครับ ก็เห็นข่าวผ่านตา มาบ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่ฟื้นนะครับสำหรับตัว Bitcoin นะครับ ถ้า หุ้นขึ้นนะครับ หุ้นของสหรัฐขึ้นนะครับ Bitcoin ก็สามารถฟื้นตัวได้นะครับ แต่ทีนี้จะฟื้นตัวระยะยาว มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้น อยู่กับตลาดหุ้นของสหรัฐนะครับ ถ้าหุ้นขึ้น Bitcoin ก็น่าจะฟื้นตัวได้นะครับ แต่ถ้าลง Bitcoin ก็ร่วงเหมือนเดิมครับผม ก็คู่ Bitcoin ก็บวกอยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถืออยู่นะครับ ยังคงไม่ได้ตัดออเดอร์ทิ้งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเห็นเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณ